สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนมาเดินเที่ยวแพลทินัมค่ะประตูน้ำค่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในของแพลทินัมค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่แพลทินัมประตูน้ำค่ะ
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่วงโควิดแบบนี้ การค้าขายในแพลทินัมจะเป็นไงบ้าง หลังจากที่หลุดพ้นจากช่วงโควิดมาค่ะ แพลทินัมด้านหน้าก็จะเป็นร้านค้านะคะ ขายอาหารด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนี่ค่ะ ของเยอะมากๆเลย เสื้อผ้า เครื่องประดับทุกอย่างค่ะ แพลทินัมจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ แพลทินัมนี่ลืมบอกไปว่าตั้งอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ กรุงเทพมหานคร ในการมานี่เราก็สามารถมาทางเรือได้เช่นกันค่ะ สะดวกสบายค่ะ แก้ปัญหารถติด แล้วก็จะมีชุดราตรี ชุดนอน ชุดชั้นใน บิกินี่ รองเท้า เครื่องประดับต่างๆนะคะ ก็จะมีแบ่งโซนกัน บอกได้เลยว่าละลานตามากค่ะ เนี่ย เดินกันจนเมื่อยเลย สไตล์เกาหลีก็มีนะคะ เสื้อผ้า สังเกตวันนี้ก็จะมีชาวต่างชาติมาเดินเลือกซื้อกันเยอะค่ะ ถือว่าเป็นแหล่งรวมเสื้อผ้าใหญ่อันดับต้นๆของกรุงเทพเลยนะคะ แพลทินัม ถ้าใครนึกถึงการเลือกซื้อเสื้อผ้าก็จะนึกถึงแพลทินัมประตูน้ำเป็นอันดับแรกค่ะ ส่วนมากเราก็จะเรียกกันแค่แพลทินัมประตูน้ำ แต่จริงๆเขาจะมีชื่อเต็มนะคะ ซึ่งเราก็ไม่นิยมเรียกกัน เขาเรียกว่า เดอะ แพลทินัม แฟชั่น มอลล์ ค่ะ เนี่ย รองเท้า เป็นศูนย์ห้างสรรพสินค้าขายส่งนะคะ ที่อยู่ใจกลางประตูน้ำที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
ขวัญลองดิ
แล้วถัดไปอีกนิดเดียวก็เราก็จะไป เอ่อ เซ็นทรัลเวิลด์ได้เช่นกันอย่างที่บอกค่ะว่าวิธีการเดินทางมาแพลทินัม เอ่อ เราสามารถขึ้นเรือโดยสารจากคลองแสนแสบค่ะ เป็นวิธีที่สะดวกนะ แล้วคนก็นิยมนะ การให้บริการเรือแสนแสบก็จะลงที่ท่าประตูน้ำเลยค่ะ แล้วก็เดินออกมาตรงสะพานนะคะ พอออกมาทางสะพานแล้วก็เดินเลี้ยวมาก็จะเจอห้างแพลทินัมค่ะ ง่ายสะดวกสบายค่ะ หรือไม่ก็อีกวิธีต่อมานะคะ เราก็มาแพลทินัมโดยการใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส อันนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกพอๆกับการนั่งเรือค่ะ แต่การถ้าเรามาห้างก็ เราก็ต้องเดินนิดนึง คือลงรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงสถานีชิดลมแล้วออกประตูหก ออกไปทางห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พอถึงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เราก็ใช้ทางเชื่อมสกายวอล์กเดินยาวมาถึงแพลทินัมได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าสีสันมาก อันนี้ สวยงามจนแบบเราไม่ ถ้าเกิดใครมือหนัก อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมือเติบกระเป๋าหนัก รับรองกระเป๋าฉีกแน่ๆแน่นอนค่ะ ดูของทุกอย่างในห้างนี่คือจะล่อตาล่อใจเรามาก นอกจากเราเดินเที่ยวจนเมื่อยแล้วนะ เขายังมีเก้าอี้นวดไฟฟ้าให้เรานั่งนวดอย่างสบายเลยค่ะ เนี่ยดูสังเกตว่าคนเดินเยอะมากๆ เคยมาช่วงหนึ่งนะคะ ที่ช่วงโควิดนี่คือ ซบเซามาก ไม่มีคนเดินนะคะ แต่วันนี้คนนี่ บางชั้นนี่ถือว่าคนแน่นเลยนะ อย่างที่บอกไปค่ะ แพลทินัมเขามีทั้งหมด เจ็ด ชั้น เอ่อ จะมีทั้งค้าปลีก ขายปลีก และขายส่งนะ โดยทั่วไปก็จะขายส่ง จะใช้ ใช้สินค้าหลายชิ้นนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อในราคาขายส่ง เรายังไงก็ถ้าราคาขายปลีกก็ต่อรองกันได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองต่อรอง คนขายเขาดูค่ะ มีร้านค้าหลายร้านนะที่เขาขายเฉพาะเจาะจงค่ะ เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กผู้ชาย เสื้อผ้าเด็กผู้หญิง หรือเป็นการขายคอสตูมหรือวิกผมค่ะ ที่นี่มีร้านวิกผมร้านใหญ่อยู่ร้านหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็บางร้านเขาก็จะมีเอกลักษณ์เจาะจงของเขานะคะ สำหรับเสื้อผ้า เสื้อผ้าไซส์ใหญ่อะค่ะ สำหรับคนร่างใหญ่เขาก็จะมีขายแบ่งโซนกันไปนะคะ แพลทินัมเขาจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ ถ้า วันจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเขาจะขาย เอ่อ เขาจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะ เปิดเร็วขึ้นนิดนึงค่ะ ในวันเสาร์อาทิตย์และพุธเขาจะเปิดเร็วนิดนึงนะคะ เปิด แปดโมงเช้า ส่วนวันอื่นก็เปิด เก้าโมงเช้าค่ะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็จะ ยี่สิบ บาท แต่นี่เสื้อผ้าบางร้านนี่ สองร้อย เองนะคะ ผ้าเนื้อดีมากค่ะ ถือว่าไม่แพงเลยนะ อย่างตังหู อย่างตังหูถ้าเราไปซื้อที่อื่นก็อาจจะอันละ ห้าสิบหกสิบ นะคะ แล้วที่นี่ต้นทุนเขาอยู่แค่ ยี่สิบ บาท ถ้าขายส่งนี่คือเอาไปขายแล้วได้กำไรเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สองร้อย บาท เนื้อผ้าเขาดีนะ ผ้านิ่มมาก อันนี้จับดูแล้ว นี่ค่ะ ชุดออกงานก็เยอะมากค่ะ อืม อันนี้เป็นชุดผู้หญิง ชุดสไตล์เกาหลีก็มีค่ะ เดินกันแทบไม่หวัดไม่ไหวทีเดียว หลายซอยมาก อันนี้เราเดินวนไปวนมาบางทีเราก็งงเหมือนกันว่าเราอยู่ชั้นไหน ซึ่งโอ้โห เสื้อผ้าน่า น่าซื้อค่ะดูดิ อ่า นี่ให้ดูคนที่เขาเข้ามาในห้างกันนะ เยอะมากค่ะ อันนี้ที่ติดรองเท้าค่ะ มีกิ๊บเก๋น่ารักมากๆเลย แต่ละอย่างเนี่ย เนี่ยค่ะ ติดรองเท้าน่ารักมาก เดี๋ยวนี้เขาเข้าใจออกแบบนะ สินค้าแต่ละอย่าง ดูอะไรก็อยากได้ไปหมดเลยค่ะ เสื้อผ้าโทนออกว่าไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเขาก็จะออกแบบกันมารุ่นใหม่ๆ วันนี้เราก็พาน้องฝันเขามาเดินเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ แต่เราเดินกันเราก็ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ เพราะเราเลือกไม่ถูกเลยจริงๆ อันนี้เป็นชุดออกงานชุดราตรีค่ะ อันนี้สีสัน สีจัดจ้านมาก อันนี้เป็นโซนรองเท้าเด็กนะคะ สดใสน่ารักกันเชียว ถ้ามาที่นี่ก็ถือว่าครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าของผู้ชายของเด็กของผู้ใหญ่ คือมีให้เราเลือกสารพัดเลยค่ะ ชุดไปเที่ยวทะเล ชุดเล่นกีฬาคือมีครบวงจรจริงๆ อันนี้เรามาช่วงเวลาบ่ายโมงนะ คนก็จะเริ่มเยอะกันขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เริ่มทยอยกันขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เขาปิดเวลาสองทุ่มนะคะ ถ้าเกิดใครจะเผื่อเวลาสำหรับการมาเดินช้อปปิ้งซื้อสินค้า ถ้าตั้งใจมาซื้อเนี่ยคือต้องเผื่อเวลาเลยค่ะ เพราะเราละลานตามาก แพลทินัมนี่คนต่างชาติเขา นิยมกันมากนะคะ กับการเข้ามาเลือกซื้อซื้อเสื้อผ้าที่นี่ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะที่คนต่างชาติเขาเลือกที่จะมาเดินกันค่ะ ที่สังเกตนี่คือคนจีนนะเขาจะขายของกันที่นี่นะคะสังเกตที่เขาพูดภาษาจีน
อันนี้เป็นชั้นบริเวณชั้นเจ็ดนะคะเป็นของเสื้อผ้าเด็กทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็
เราไปดู
แล้วก็เราจริงๆบางทีเราก็เอ๊ะ คนขายคนจีนหรือว่าคนซื้อ
มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
แต่เราดูแล้วเป็นคนขายนะคะ ที่เป็นคนจีน
ส่วนใหญ่เป็นของเด็ก
คนจีนที่สามารถพูดไทยได้ เดี๋ยวนี้แพลทินัมเขาก็เข้าข่าย เอ อี ซี เหมือนกันนะคะ สรุปแล้วเดินที่เราเดินมาเรายังไม่ได้ของสักชิ้นเลยนะคะ เพราะของมันเยอะมากจนเราเลือกแล้วเลือกอีกเลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าเราจะเอาอะไรดี เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ อีกชั้นหนึ่งดีกว่า อันนี้เราอยู่ชั้นเจ็ดนะ โซนขายเสื้อผ้าเด็กทั้งนั้นเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นกล่องใส่หนังยางนะ น่ารักมาก สีหวานมากค่ะ ห้าสิบบาทนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นราคาส่งแล้ว ห้าสิบบาท แต่ละอันนี้แบบคือน่ารัก อันนี้หนังยางใส่หนังยางค่ะ สำหรับรัดผมเด็ก นี่ก็กิฟต์นี่ก็ขายส่งนะคะ จะมี สี่สิบห้าบาทขายส่งค่ะ นาฬิกาแค่หนึ่งร้อยบาท งานเขาดีนะ เนื้องานเขาสวยมาก ถ้าดูไม่ ถ้าดูไม่เป็นเราก็ไม่รู้นะว่า มาเราซื้อมาแค่ร้อยเดียวเอง อันนี้ก็จะเป็นขาย อันนี้พวงกุญแจค่ะ ในนี้เขาจะขายพวงกุญแจกำไลต่างหูนะคะ สำหรับร้านนี้ นี่ ตุ๊กตาเด็กน่ารักมาก เห็นแล้วอยากซื้อเลยอ่ะ อืม น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นโซน อีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูร้านค้าด้านนอกของห้างค่ะ นี่ บอกก่อนนะว่าร้านค้าด้านนอกเนี้ยที่เราเห็นส่วนมากจะเป็นราคาของชาวต่างชาตินะ ที่เสียบเสียบไม้นะ ไม้ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อาหารก็เป็นจานจานละสองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะ เราต้องดูราคาถามเขาก่อนนะคะ เนี่ยส่วนมากของกิน แต่ก็เขาก็ทำน่าทานนะคะ สีสันสวยงามเนี่ยค่ะ อันนี้เลยนะคะเนี่ยไม้ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้องถามก่อนนะคะทุกคน อาจจะราคาสูงไปนิดสำหรับคนไทยนะ หอยแครงตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆ เอ่อ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าแบบ สำหรับใครที่ กำลังมองหาเสื้อผ้าก็อย่าลืมนึกถึง แพลทินัม นะคะ รับรองเพื่อนๆถูกใจแน่นอนค่ะ คลิปนี้ ช่องดีนะชาขอบคุณทุกคนเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ